ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีบาลเมืองเป็นเทศบาลนครพิษณุโลกเมื่อปี 2542 เราย้ายสถานที่ทำงานของเราจากในเมืองมาอยู่ณที่สถานปัจจุบัน โดยได้รับการบริจาคที่จากประชาชน สมัยโน้นเนี่ยนายกนำทีมเข้ามาในฐานะกลุ่มการเมืองท้องถิ่นที่ชื่อว่าลูกนเรศวร ลูกนเรศวรคณะชื่อทีมลูกนเรศวร ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนเลือกแบบยกทีมนะคะยกทีมเราเข้ามาปี 38 ถ้าคนอายุเกิน 50 อัพ 40 อัพ นะคะก็ 30 อัพนี่อาจจะเห็นลางๆแต่ 40 อัพขึ้นไปอาจจะเคยเห็นว่าพิษณุโลกเมื่อก่อนนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะถ้าเด็กประมาณ 30 ไม่เห็นเลยภาพของเขาจะจางมาก ไม่เคยเห็นว่าหน้าตาพิษณุโลกสมัยก่อนมันเป็นอย่างไรแต่ถ้า 50 อัพ 40 อัพเราจะเคยเห็นแล้วเราพัฒนาเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองของเรามาเป็นอย่างเนี้ยโดย เทศบาลนครพิษณุโลกประชาชนมีความสุข พิษณุโลกสวยงามประชาชนมีความสุข เพราะฉะนั้นพิษณุโลกต้องสวยให้ได้ แล้วเราก็ใช้วิสัยทัศน์ตัวนี้เป็นตัวการสร้างยุทธศาสตร์ ของหน่วยงานต่างๆของเทศบาลให้พิษณุโลกสวยให้ได้พิษณุโลกสวยหรือไม่สวย สวยไหมคะ พวกเราไอ้ที่สวยนี่คงเคยเห็นตอนมันไม่สวยใช่ไหมคะนี่คนที่ก็เห็นมันอย่างเงี้ยมามันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรประมาณนั้นก็ตอบไม่ได้แต่สำหรับเราเราภูมิใจมากที่เทศบาลนครพิษณุโลกคือผู้เปลี่ยนแปลงเมืองนะคะทาง สถานการณ์ปัจจุบัน มาหยุดการเป็นนายกไปเมื่อปี 2500 ถ้าจำไม่ผิดปีแต่การบริหารเทศบาลก็ยังอยู่ภายใต้ทีมงานของคณะลูกนเรศวรและที่ผ่านไปการเลือกตั้งใหม่ไป ก็กลายเป็นหน้าตาลูกนเรศวรสมาชิกสภาที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ บางคนก็เพิ่งเคยเห็นกันนะคะเพราะว่าหลังจากเลือกตั้งผ่านมาเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้ณวันนี้วันที่ 29 ใช่ไหมคะนายกได้รับการรับรองวันนี้ พฤษภาคม 29 พฤษภาคม ก็นับมาถึงปัจจุบันนี้ 7 เดือนสภาวะบ้านเมืองไม่ปกติมีเรื่องของโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องการจะประชุมสัมมนาการจะเจอเมื่อไหร่นายกจะได้เจอพวกเราสักทีเนาะ อยากคุย อยากจะบอกถึงความในใจอ่ะ ประชาชน พิษณุโลกต้องดีกว่าเดิมเลือกเข้ามาโจทย์ของเราก็คือว่าแล้วเราจะดีกว่าเดิมได้อย่างไรการลงพื้นที่หาเสียงการได้พบปะพี่น้องประชาชน ทำให้พวกเราได้รู้ว่าเขาต้องการอะไรก่อนว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของตัวเองเมื่อก่อนเทศบาลนครก็มีเทศบาลท้องถิ่นจะมีเทศบาลไม่มีอบต.ไม่มีอบจ.มีเทศบาลนะคะ แต่หลังจากนั้นมามีการยกร่างกฎหมาย 2540 นะคะดูแลของอำเภอผู้ใหญ่บ้านกำนันซึ่งเขาเรียกตัวเองว่าผู้ปกครองของพื้นที่ ข้าราชการเราถึงระดับ 9 ระดับ 8 มีทุกระดับ ผู้คนใช้คำว่าคนกันแล้วกันคนทั้งในองค์กรทั้งนอกองค์กรทั้งประชาชนทั่วไปต้องได้รับการพัฒนาตัวเอง
เป็นของขวัญปีใหม่ ในชุดไซส์ L อยู่นะฮะเป็นไซส์
ค่ะ
L อยู่ตอนนี้นะครับ
เทศบาล นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็น เรื่องที่ผมจะ เรียนกับทุกท่านนะครับนอกนั้นก็เป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมอันนี้ผมก็ไม่ไปเน้นมากนะครับเพราะว่าเราเป็นข้าราชการใน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่แล้วเนี่ยเป็นข้าราชการที่กินเงินเดือนค่าตอบแทนจากรัฐบาลอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องยึดถือปฏิบัติ
อยู่องค์กรเดียวกันนะคะ จริงๆแล้วบางคนก็คงอาจจะรู้จักนายกมาแล้วบางคนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นผู้ที่ร่วมกันบุกเบิกว่า สมาชิกสภาเทศบาล นะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นสายสภาแล้วก็รองนายกกับนายกนะคะประธานสภาที่ปรึกษา อันนี้ ในนี้เขาเขียนว่าภาคเช้าเนี่ย เป็นการประชุมข้าราชการและ พนักงานประจำ ตอนบ่ายเป็นการประชุม พนักงานจ้าง พวกเราเนี่ยสถานะของพวกเราคือพนักงานจ้าง เดี๋ยวยกจะเล่าให้ฟังทำไมจึงต้องเป็นพนักงานจ้างนะคะ ก่อนอื่นก็เล่าก่อนว่านายกเข้ามารอบนี้ มาเมื่อ7 เดือนที่แล้วโอกาสได้ไม่ได้ร้อยไม่ได้แต่มันวุ่นวายแล้วก็ซ้ำซาก ท่านปลัดก็เลยบอกว่ารอสักพักให้เกิดมันมีภาคประชาชนซึ่งมาจากการเลือกตั้งเนี่ยมาร่วมทำงานด้วยข้าราชการแต่งตั้งรับลูกจ้างแต่ก็มีกรอบของการใช้เงินเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหลายคนอยู่ในที่นี้บางครั้งก็อาจจะน้อยใจว่าอยู่กับเทศบาลมานานแล้วทำไมถึงไม่ได้เป็นลูกจ้างประจำสักที เราก็ไม่เป็นหน่วยออกระเบียบ ก็สั่งให้งดลูกจ้างประจำไปเกษียณปีที่จะถึงเนี้ยเป็นรุ่นสุดท้ายภารกิจ ซึ่งพนักงานภารกิจเนี่ย ก็อาจจะดีกว่าพนักงานจ้าง ใช้กำลังคนในการทำงานตามภารกิจที่มอบให้เนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ก็ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้ 40% คนอยากมีเงินเดือนที่ เพิ่มขึ้น แต่นายกทำไม่ได้ มันมีขั้นตอนมีกรอบมีเรื่องราวของมัน แต่ยังดีที่เขาให้เทศบาลเนี่ย จ้างลูกจ้างได้ ในนามของเทศบาลแต่การเขาเรียกว่า privatization ให้เอกชนเข้ามาทำ เพราะฉะนั้น